พี่น้องชาวราศีกุมภ์ครับในช่วงเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเส้นทางของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่คนที่จะประสบผลสำเร็จอย่างมากมหาศาลนะครับมีอำนาจบารมีนอกจากนี้ยังมี Wheel of Fortune กงล้อของโชคลาภมหาศาลรับเงินจำนวนเยอะๆพลิกวิกฤตพลิกสถานการณ์ร่ำรวยมากๆนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีกุมภ์ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีกุมภ์ในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องที่สนใจเข้ามาดูกันนะครับว่าดวงของท่านเป็นอย่างไรมีโอกาสมากน้อยขนาดไหนจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีกุมภ์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีกุมภ์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับหรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีกุมภ์มาดูได้ในคลิปนี้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของชาวราศีกุมภ์ในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตมีโอกาสอย่างไรบ้างมีทิศทางอย่างไรบ้างมีอะไรที่ควรระวังมาดูกันได้ครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการงานนะครับเส้นทางการงานอาชีพวิถีชีวิตของชาวราศีกุมภ์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งกันนะครับเป็น Emperor นะครับ Emperor คือเส้นทางของจักรพรรดิ เส้นทางของคนที่จะได้รับความสำเร็จเส้นทางของคนที่จะมีความรุ่งเรือง ในหน้าที่ของการงานเส้นทางของคนที่จะพลิกชีวิตตัวเองจากสถานการณ์วิกฤตในเรื่องของหน้าที่การงานให้เติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นรุ่งเรืองขึ้นและมีอำนาจบารมีมีชื่อเสียงมีความพร้อมสมบูรณ์ด้วยเกียรติยศเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับนั่นคือโอกาสของท่านสำหรับคนที่เจอปัญหาสำหรับคนที่เจออุปสรรคอยู่ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับท่านมีโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์ได้นะครับมีงานใหม่ๆเข้ามาการเจรจาการตกลงการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานจะประสบผลสำเร็จนะครับแล้วก็มีความมั่นคงมากๆด้วยนะครับบางคนติดต่อสื่อสารตกลงกับลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่แดนไกลๆก็มีโอกาสจะประสบผลสำเร็จด้วยนะครับมีการเดินทางที่มั่นคงขึ้นศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมมั่นคงขึ้นนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการดำเนินชีวิต เรื่องของการศึกษาเรียนต่อนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองในเรื่องของการงานนะครับเป็นเก้าไม้เท้าเรื่องงานนะครับใครที่รองานอยู่มีโอกาสจะสมหวังมีโอกาสที่จะได้งานทำนะครับหรือไม่มีงานประจำทำอยู่แล้วท่านก็ยังมีโอกาสดีในเรื่องของอาชีพเสริมเข้ามาด้วยนะครับจะมีงานสำรองอาชีพอิสระเพิ่มเข้ามาอีกนะครับแม้ว่าจะมีความเหนื่อยมีความล้านะครับแต่โอกาสของท่านก็คืองานมั่นคงขึ้นนะครับจัดการบริหารการงานด้วยความ มั่นคงมีระเบียบดีๆแล้วท่านก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามในเรื่องของการงานนะครับเป็น Wheel of Fortune นะครับ Wheel of Fortune คือความมั่นคงความสำเร็จการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทอง มีความมั่นคงมากๆเข้ามานะครับบางคนที่เจอปัญหาเจออุปสรรคก็จะพลิกวิกฤตได้อย่างน่าทึ่งน่าอัศจรรย์มากๆนะครับรวมทั้งเรื่องของโชคลาภก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะครับมีความมั่นคงดีเยี่ยมในเรื่องของรายรับรายได้นะครับงานเด่นเงินเยี่ยมโชคลาภมาพร้อมสมบูรณ์มั่นคงนะครับพี่น้องชาวราศีกุมภ์นะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองคือเรื่องของ การเงินนะครับโอกาสของท่านงานดีเยี่ยมโชคลาภการเงินดีเยี่ยมทีนี้มาดูว่ายังมีอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ในส่วนนี้นะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือราชาถ้วยนะครับการสร้างบรรยากาศที่ดีการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่การสร้างแรงจูงใจการพัฒนาตัวเองการสร้างบุญสร้างกุศลเป็นส่วนสำคัญในการที่จะผลักดันส่งให้ท่านได้พบกับแนวทางใหม่ๆโอกาสใหม่ๆในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับมีการเดินทางออกต่างจังหวัดมีการสร้างบุญสร้างกุศลเป็นการพัฒนาตัวเองสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองในเรื่องของการเงินคือราชินีดาบนะครับเรื่องของการแก้ไขปัญหายังมีอยู่บ้างนะครับไม่ใช่ว่าชีวิตของท่านจะราบรื่นเสมอไปนะครับมีเรื่องบางเรื่องที่มีเหตุการณ์จำเป็นจะต้องใช้จ่ายเงินไปอย่างรวดเร็วมีความจำเป็นขึ้นมาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องระวังบริหารการเงินบริหารโชคลาภบริหารชีวิตนะครับเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามในเรื่องของการเงินคือเดทนะครับนี่คือตัวแปรนะครับดวงดีในเรื่องของการงานการเงินตัวแปรตรงนี้มีเข้ามาด้วยคือสุขภาพนะครับสุขภาพสำคัญในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับท่านอาจจะเจอเรื่องไม่ดีนักต้องเข้าโรงพยาบาลมีความเจ็บไข้ได้ป่วย ต้องดูแลรักษามีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นมาจำนวนมากๆก็อาจจะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องพึ่งพาบุญกุศลสร้างบุญกุศลทำคุณงามความดีระมัดระวังไม่ประมาทด้วยถึงแม้ว่าดวงของท่านจะมีจุดเด่นจุดแข็งอยู่ที่ความมั่นคงสำเร็จในหลายด้านนะครับแต่ว่าสุขภาพปัญหาต่างๆยังต้องระวังนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สามคือเรื่องของความรักเส้นทางความรักจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสามถ้วยนะครับสามถ้วยคือความสมหวังในเรื่องของความรักนะครับคนที่รอคอยความรักมีโอกาสดีนะครับและก็มีความเข้าใจซึ่งกันและกันบางคนก็จะมีงานเลี้ยงที่เป็นงานมงคลเข้ามาด้วยนะครับมีงานแต่งมีงานที่มีคนมาร่วมแสดงความชื่นชมยินดีในความสำเร็จในความสุขของท่านในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ค่อนข้างที่จะมากเป็นพิเศษด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองในเรื่องของความรักคืออัศวินถ้วยนะครับอัศวินถ้วยคือการรอคอยนะครับบางคนรอคอยความรักมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับใจเย็นๆในการรอคอยนะครับศึกษาเรียนรู้แล้วท่านก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับการรอคอยไม่ใช่ความล้มเหลวนะครับในช่วงนี้ต้องมองอย่างนี้นะครับการรอคอยคือโอกาสในการที่ท่านจะศึกษาคนที่ท่านกำลังรอคอยแบบมีความเข้าใจมากขึ้นนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามในเรื่องของความรักนะครับเป็นเจ็ดถ้วยนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดอ่อนนิดหนึ่งในเรื่องของการรอคอยด้วยนะครับบางคนรอคอยด้วยความกังวลกระวายคิดมากจนเกินไปคิดวนเวียนซ้ำซากอยู่กับเรื่องบางเรื่องนะครับในสิ่งที่ท่านรอคอยนะครับก็อาจจะมีปัญหาต่อ สุขภาพทางจิตด้วยก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นการรอคอยก็รอคอยด้วยความหวังรอคอยด้วยการเรียนรู้พัฒนาตัวเองแล้วท่านก็จะพบโอกาสใหม่ๆในเรื่องของความรักนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สี่คือเรื่องของอุปสรรคเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องที่ควรระวังหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งในเรื่องนี้นะครับเป็นหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยคือบรรยากาศจิตใจอารมณ์นะครับในช่วงเดือนสิงหาคมแม้ว่าดวงเด่นดวงดีนะครับแต่ว่าเรื่องอารมณ์ก็มีส่วนสำคัญนะครับอารมณ์ดีจิตใจดีสร้างบุญสร้างกุศลคิดดีทำดีท่านมีโอกาสที่จะได้รับผลกระทบทางด้านที่ดีขึ้นนะครับไม่ใช่เรื่องเสียหายจิตใจดีท่านจะผ่านอุปสรรคได้เข้าใจปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นแล้วก็จะมีบรรยากาศใหม่ๆที่เข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับพี่น้องชาวราศีกุมภ์ครับเป็น Tower นะครับนี่คือจุดที่ควรระวังอีกประการหนึ่งนะครับการเดินทางออกต่างจังหวัดในช่วงเดือนสิงหาคมการที่จะทำอะไรที่มีความเสี่ยงสูงๆควรระมัดระวังปัญหาอาจจะเกิดขึ้นมาได้โดยที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของเหตุการณ์ที่เราไม่อยากจะให้เกิดขึ้นอันนี้ก็อาจจะมีส่วนเข้ามาในวงจรชีวิตของท่านนะครับต้องระมัดระวังต้องไม่ประมาทนะครับไม่ว่าจะทำอะไรในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับก็ขอให้ผ่านพ้นคือเราเจอปัญหาอาจจะมีเรื่องที่เข้ามาแต่ว่าเราต้องหนักแน่นต้องมั่นคงต้องแก้ไขปัญหาได้ด้วยสติด้วยจิตใจที่เยือกเย็นนะครับเพื่อผ่านอุปสรรคต่างๆเหล่านั้นไปนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามในเรื่องของอุปสรรคและการแก้ไขปัญหานะครับเป็นเด็กถือเหรียญนะครับบรรยากาศดีของครอบครัวนะครับจะมีส่วนที่จะทำให้ท่านเข้าใจตัวเองเข้าใจคุณค่ามีความหมายของชีวิตที่ดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นส่วนจรรโลงจิตใจของท่านเพิ่มอะไรดีๆเข้ามาในวงจรชีวิตของท่านนะครับลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามาในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับพี่น้องชาวราศีกุมภ์นะครับเป็นเก้า เหรียญนะครับเรื่องของการเงินนะครับดีเยี่ยมนะครับรับเงินนะครับบริหารการเงินมีความมั่นใจในตัวเองและก็สร้างเงินสร้างอาชีพได้ดีมากๆด้วยนะครับโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาวราศีกุมภ์นะครับเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองในช่วงเดือนนี้นะครับแล้วก็ทำอะไรจะประสบผลสำเร็จโดยเฉพาะเรื่องของการเงินด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีกุมภ์ในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับชีวิตของท่านมีดวงของจักรพรรดิดวงของ Wheel of Fortune อยู่ในเส้นทางของชีวิตการงานและการดำเนินชีวิตนะครับท่านจะมีความมั่นคงประสบความสำเร็จมีโอกาสมีสิ่งที่ดีขึ้นมามีอำนาจบารมีมีวาสนามีโชคลาภรับเงินจำนวนเยอะๆทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมารับเงินเป็นล้านได้นะครับพลิกชีวิตได้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในขณะเดียวกันนะครับท่านก็จะสร้างโอกาสใหม่ๆเดินทางออกต่างจังหวัดสร้างบุญสร้างกุศลเสริมบารมีเพื่อเป็นเกราะกำบังเพื่อเป็นการที่ท่านจะได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้แม้ว่าท่านจะเจออุปสรรคนะครับโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพเรื่องของปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของสิ่งที่จำเป็นจะต้องจัดการแก้ไขด้วยสติในช่วงนี้ยังเป็นส่วนที่ควรระวังนะครับเรื่องของครอบครัวจะมีความสมบูรณ์จะมีความมั่นคงมีลูกน้องลูกหลานบริวารเพิ่มเข้ามาในช่วงเวลานี้และทิศทางแนวทางชีวิตของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่อย่างไรก็ตามนะครับดวงพลิกแรงพลิกแรงมากนะครับพลิกเปลี่ยนตลอดเวลาเพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยบุญกุศลอาศัยสติปัญญาอาศัยความรู้ความสามารถและก็หนักแน่นมั่นคงไม่ประมาทเพื่อเป็นองค์ประกอบของความสำเร็จมั่นคงนะครับไม่ใช่ว่าดีแล้วได้ดีแล้วก็เหลิงประมาทก็อาจจะผิดพลาดได้นะครับพี่น้องชาวราศีกุมภ์ครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงของชาวราศีกุมภ์ในเดือน สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตนะครับ พี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดเหมาะที่สุดเสริมสร้างกำลังใจเพื่อที่ท่านจะได้เดินหน้าต่อไปสู่ความมั่นคงได้หรือว่าแก้ไขปัญหาพลิกวิกฤตทั้งหลายทั้งปวงให้ได้และโอกาสก็จะเป็นของท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมั่นคงร่ำรวยสร้างสิ่งดีๆพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองและก็ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงให้ได้นะครับสวัสดีครับ